หมอลำสุปี
พาเสร็จแล้วครับ
เดินได้บ่ล่ะ อย่าคือยามไหลถอก ถามมือนั่นมือนี่เจ้าของเฝ้าร้องเฝ้าให้ร้องให้มันได้ ถามมือนั่นมือนี่มือ นั่นมือ
เอาไปตามไปตามมาว่าให้หอดดอกมาสั่น
บทท่านเนี่ยฮอดกะสร้างเขาต้องได้ตะกอนอยากอยู่เงี้ยเดียวกันจะคือกันหลาย
เออ
ไล่ห้ากัน
แฝงกันไงขึ้นกระดาษที่
เอ้ยเอื้อยร้องมือใดบอกมาเลยคนนี้
เออ
ไม่ได้กดดัน
มือแท้ๆลองไว้
ไม่ได้
บอ
ไปเอาตัว
คือบ่ร้องไปโลดสิมันถามมีอย่างว่ามือใด
เบาไปเบอร์สองวันแรก
อ๋อมันนี่ซื้อแป้งไหมล่ะบอก
ยังไม่อีกว่าขาว ขาวพอกับไว้แล้วตัวก็
พี่น้อง เอามานี่เนี่ยฝากเพจหมอลำใจเกินร้อยสเตชันในเด้อแอดมินอาร์ม แอดมินอาร์มหน่อยเป็นผู้ดูแลเพจเด้อครับ
เย็นไหม
อ่าเพราะว่าอันเพจตะดุลและล่ะไอ้ไอ้บ่ค่อยได้เห็นแต่ว่ามันเห็นสั่งรายได้บ่ทันได้หรอก แต่ว่าก็เฮ็ดอยากเฮ็ดไปซื้อ ให้พี่น้องเขามาติดตามหลายๆผู้ใดบ่ทันตามเพจบอยซีใช่แม่นมอาจเรา เอียง
เป็นแอดมิน
แม่น ของวงเฮา
แต่ว่าแม่น้องอามแม่น้องอามเป็นผู้ดูแลสเตชัน
เพราะว่า
สถานีใจเกินร้อย
มันสิเป็นนั่นภาพร่วมของวงนะ
จ้ะ
เหตุบอยสีใช่ให้แม่นมอาเฉพาะเราติดตามไปเรื่อยๆแต่ว่าถ่ายรูปคือเขาล่ะรูปทั้งเวที
ครับผม
เหตุคณะน่ะบ่าวนนท์สามคาแรคเตอร์นี่ บ่าวนนท์เนี่ยสิเป็นพญามาก่อน
เออ
ไล่
วิทยุชุมชน
อันสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมายามมา
เริ่มใช่ว่าเราเป็นดีเจมาก่อนบอกมาแล้ว
เออ
คือเด้
คันบ่าวนนท์แล้วสิมีพญามาก่อน
เออ
ตะวาคันนั้นเพจบอยสิริชัย พี่บอยค่ะ
เออ
อันเพจเพจสเตชันนี่เซอาร์มน้อย
เออ
ตามหน่อยเด้อนี่ครับเด้อ
เออมันก็เสียงรอเขากับไส้แท้เนาะ
เพราะเขาก็เคยเป็นพิธีกรมาก่อนเนาะ ขอบคุณเจ้าภาพ
บัดนี้อันนั้นตะวันเนี่ยมันเศร้าโพดขอบคุณนั่น อาโตโพดขอบคุณในเรื่องในเพจนั่นหมายถึงขอบคุณเจ้าภาพแล้วก็ลงภาพบรรยากาศ ให้ให้อาร์มเอาส่งรูปลงกลุ่มก็ได้ ส่งในแชทแอดมิน
ตามเลยนะพี่น้องเด้อ
แอดแอดมินสนามห้อนแม่เย้าเสาห้องกับโพดขอบคุณเจ้าภาพ เอาอะ ย่องเอาเพิ่นตะวันอามมันคำเบาสาระสวยดี